ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันรัฐบาลไทยคลิปนี้เนาะค่ะ อ่าเลขเด่นบนล่างเนาะค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด่นบนล่าง แล้วก็จะมีหลักหน่วยบนเนาะค่ะ จะมีออกมาหลายหลายใบที่แอดคัดออกใหม่เนาะค่ะ อ่าแอดได้แจ้งพี่น้องไปแล้วสูตรรัฐบาลไทยเฮาหลุดหลายเนาะค่ะ แอดก็เลยโละโละแล้วกะ เอาสูตรใหม่ออกมาหมดเลย แต่บ่แม่นสูตรย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้องคัดออกมาจากในเล่ม อ่าที่เฮาเบิ่งเอาออกมาใส่งานทุกงวดอยู่แล้วเนาะค่ะ เปรียบเทียบกันดึงเด่นออกมาทุกงวดอยู่แล้วนะคะ เอาอ่านคำเตือนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ คลิปนี้อ่าเลขมีที่มา แอดจะเอาลงก่อนแอดจะลืมของเพิ่นอีกเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าหนึ่งศูนย์มาที่แอดว่าให้เลขเด่นมาติดอยู่แต่ว่าจับคู่บ่ได้นะแม่ค่ะ นี่ล่ะให้เก้าหนึ่งศูนย์นี่ล่ะมานะคะ เก้าหนึ่งศูนย์ มาเทิงศูนย์เทิงเก้าเนาะค่ะ มาเทิงศูนย์เป็นเลขบนล่างเด้อพะนะพี่น้องค่ะ บนล่างประสันนะคะ เก้า งวดนี้ได้เจ็ดเก้าแปดเนาะค่ะ นะคะ อ้าวนี่เด้อพี่น้องแคปเอา เลขมีที่มา อ่าเพิ่นบ่อยากออกชื่อพี่น้องค่ะเพิ่นเคยมาลงช่องน้ำแอดอยู่แต่สมัยโดนๆเพิ่นน้องเพิ่นเข่า สี่งวดพุ่นเนาะค่ะ เข่าอยู่สี่งวดอยู่ อ่าสูตรนี้เดินยาวอีพี่น้องแต่แอดบ่คัดเหมิดแอดวินตาไล่ตาเนาะค่ะ อันสิคัดเอาหน่อยๆสามสี่งวดแอดก็อยากให้พี่น้องเห็นทางเดินเนาะค่ะ ถ้าเห็นทางเดินจังซี่มันก็สิพอได้ อ่าตัดสินใจง่ายขึ้นก่อนเก่า เนาะค่ะบนล่างพี่น้อง นะคะ เป็นสูตรบนล่าง อ่าไปหลักร้อยเนาะค่ะ ไปหลักร้อย แต่แอดจะฟันผิดไว้เนาะค่ะสูตรตัวนี้ หก แปด ศูนย์ ไฟตกพี่น้องตั้งมือเสานี่เนาะค่ะ ไฟตก เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้จับคู่กันเข่าดูอยู่ค่ะ แอดบ่เมื่อยพี่น้องแอดบ่ขานพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะตามตามนี้เลยนะคะ ตามมันเดินมันเดินหลายเด้อค่ะพี่น้องสูตรนี้ แต่แอดคัดบ่ไหวจังซี่แอดก็สิคัดผิดบ่ มันลายตามันอยู่กับกระดาษขาวมันเฮาเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะค่ะ เฮ็ดงานผู้เดียว มันก็เลยตาลายลุกขึ้นจนเห็นดาวพุ่นล่ะพี่น้องนี่ค่ะวิธีทำ อันนี้สิบหน่วยบน สิบหน่วยล่าง เลขหน้าครั้งที่สองเด้อค่ะพี่น้องเลขหน้าครั้งที่สองนะคะ อ่าศูนย์บวกแปด ได้แปดนะคะตั้งแปดไว้ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด แปดบวกแปดแปดสองสิบหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดเจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เนาะค่ะ ได้ เจ็ดกับเก้าเนาะค่ะ เจ็ดกับเก้า แอดเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งเป็น อ่าเทียบชนเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะเทียบชนเอาสูตรกับว่าพอทอกันดอกค่ะเพราะว่ามันถือเฮ็ดคนละเทียเนาะค่ะ เดี๋ยว ไปกันต่อเลยแอดออกมาให้พี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะ มักกะจัดขัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะ สาม เจ็ด หก ศูนย์บนล่างค่ะพี่น้องบนล่าง เก้ามาทั้งบนทั้งล่าง หกมาด้วยกันเนาะค่ะ หก เก้ากับสี่ เก้ากับสี่อีกพี่น้อง เก้ากับสาม นะคะ พี่น้องก็เทียบเอาเนาะค่ะ มันมีอันนึงอยู่ไปหลักร้อยได้แอดจะเฮ็ดเครื่องหมายผิดก่อนเนาะค่ะ ไปที่หลักร้อยคือวันของงวดนี้นะคะ ของงวดนี้ อ่าเด่นบนหลักร้อยมันมัน บ่ต้องเอาสร้างถอนเนาะพี่น้อง นะคะแอดเอามาให้พี่น้องเบิ่งสี่ใบร่วมของเลขมีที่มานำเนาะค่ะ เอามาเป็นแนวทางอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง แอดบ่รู้ว่าสิหาวิธีใดหาเด็ดๆก็นี่มาให้พี่น้อง อ่าเพื่อจะได้เดินทางประสบความสำเร็จในการเดินทางเนาะ อ่าแอดก็คิดยากคิดยากเนาะค่ะอยากอยากได้แบบเป๊ะเป๊ะมาให้พี่น้องเนาะค่ะ อันนี้หลุด นะคะ สูตรเก่าที่เดินมาแต่โดนๆหลุดหมดเลยพี่น้องหลุดหมดเกือบทุกสูตรเลยเด้ค่ะ แอดก็เลยบอกพี่น้องอยู่ว่าแอดจะเอาสูตรใหม่มาลงนะคะ ไฟตกอยู่เบิดมือพี่น้องนะคะ วิธีทำเนาะค่ะ ตั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะค่ะ หลัก หลักหน่วยบนคือสามบวกกันหนึ่งครั้งได้สาม หลักสิบล่างคือแปด แปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก หกบวกสามได้เก้า ตั้งเก้าพี่น้อง เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ด ได้เก้ากับหนึ่งเนาะค่ะ ได้เก้ากับหนึ่ง บัดนี้มาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเนาะค่ะ เทียบชนกันดูว่า อ่า ชนที่ตัวไหน สูตรไหนที่มันยังเดินอยู่แบบ ชนิดว่าเดินเงี้ยวๆเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ นะคะ พี่น้องก็จะได้เห็นหัวขอนำนะคะ เด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เด่นบนล่างนะคะ สิบหน่วยบน สิบหน่วยล่างนั่นแหละค่ะพี่น้อง นะคะ แอดตั้งหัวขอว่าปันไดเนาะ เด่นก็คือ อ่า สิบหน่วยบนคือเก่านั่นแหละค่ะ อันเดียวกันเนาะ เฮา เว้าอันใดมันก็ถือกันคือเก่านั่นแหละค่ะ ที่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ <coughs> งวดวังยาเนาะค่ะพี่น้อง สูตรนี้ได้เก้ากับสามมา ห้าศูนย์สามแปดเก้ามาทั้งบนทั้งล่าง สูตรนี้ได้แปดกับศูนย์ มานํกันทั้งบนทั้งล่างอีกนะคะ สูตรนี้ได้ศูนย์นะคะ สูตรที่ไปที่สามได้ศูนย์ อ่ะสูตรนี้หลุดไปงวดหนึ่ง สูตรนี้หลุดไปงวดหนึ่ง สูตรนี้ยังบ่หลุด นะคะ สูตรยังบ่หลุดนะคะ เดินยาวอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าแอดคัดไล่ตา ที่นี่นะคะ ในเมื่อมันกอดกันออกจังซี่ เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยได้พี่น้องจับวิ่นกันบ่หันนะคะ เข้าทั้งบนและล่าง สามศูนย์ เก้าแปดแปดเก้านี่ค่ะ นะคะ งวดนี้ชนกัน งวดว่าหันชนกันอยู่ที่ศูนย์กับสองใบนี่ล่ะ ชนกัน งวดนี้ก็ชนกันอยู่ที่สองใบนี่ก็แม่นเก้า เก้ามีแน่นอนล่ะพี่น้องนะคะ เก้ามีแน่นอน ศูนย์เก้านี่แอดฝัน แต่มันไปเล่าพัฒนาแล้ว ที่แอดฝันว่า แอดได้อุ้ม อ่า ร่างของหลวงปู่สวงน่ะไหมคะ แอดเอาลงลาวพัฒนามันเข่าตัวกลับเนาะมื้อนั้น แต่แอดฝันแอดว่าเป็นไฮไลท์ถ้าบ่ออกบ้านเลขที่ก็ศูนย์เก้านี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเลขมักแอดแอดฝันต่องวดแอดฝันได้ศูนย์สามเนาะ ถ้าเบิ่งคืนสุดท้ายว่าแอดจะฝันจังใดนั่นล่ะ คืนไฮไลท์เลยก็คืนสุดท้ายพี่น้อง เป็นอีกคืนหนึ่งที่เป็นคืนสุดท้ายนั่นล่ะ ที่ถือว่า จับทางได้ ที่นี่นะคะ เลขมีที่มาเพิ่นมางวดที่แล้วพี่น้อง แอดเอาลงให้เพิ่นบ่ทันเนาะค่ะเอาลงให้เพิ่นบ่ทัน ที่แอดว่าเข้าแต่เด่น จับคู่ว่าเข้านะแม่ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นให้เก้าหนึ่งศูนย์มันมาที่หาศูนย์สามแปดเก้าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้เจ็ดแปดเก้าพี่น้องนั่นค่ะ เลขมีที่มาเนาะ เพิ่นให้เจ็ดแปดเก้าเพิ่นบ่มีสูตรให้เด้อค่ะพี่น้องมันเป็นของแอดเนาะค่ะ มันชนกันที่ตัวไหนชนกันที่เก้าสามสูตรเลยนั่นพี่น้อง นะคะ ชนกันที่เก้าอยู่สามสูตรที่นี่นะคะ ชนกันที่เก้ารองเจ็ดเนาะค่ะ จับวิ่นกันเลยพี่น้องอยู่ในนี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งมายากอะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหรือเก้าเก้าไปยังสันเนาะค่ะ อยู่ที่ดวงเราอีกคือเก้านั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ที่ดวงนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเป็นแนวทางเนาะ นะคะเบิ่งเอาเป็นแนวทางพี่น้องแคปที่ละสองใบเด้อนะคะ เก็บที่ละสองใบแอดจะเขียนซื้อใส่เพราะว่า อ่า นะคะจิตหนึ่งนะคะ มันจังบ่หลงเพราะว่าแนวทางมันหลายอีหลีพี่น้องจักเล่าจักน้อยเนาะค่ะ แคปเอาก้อนเนาะค่ะสองสูตรนี้ก้อน นะคะเพื่อมันเดินพี่น้องกะจะไปต่อได้เลยเนาะค่ะสูตรใดมันมันมันบ่คือกันน่ะพี่น้องเพราะว่าค่าคงที่มันบ่คือกัน การบวกกับบ่คือกัน สูตรแนวคิดแนวคำนวณกับบ่คือกันเนาะค่ะเกิดว่าสูตรนี้เข้าสูตรนี้หลุดจังซี่พี่น้องก็เลือกตามสูตรมันมันเดินนะคะ อ่าสองสูตรนี้แอดจิตหนึ่งกับแอดจิตสองเรียบร้อย นะคะ ของเซียนสารคาม อ่าของเซียนสารคามผสานของเหล็กมีที่มา ก็คือของเพิ่นเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แคปเอา เดี๋ยวเด้อแอดขออนุญาต สาม นะคะแอดจิตสาม แนวทางมันหลายหลายแอดก็หลงเจ้าของพี่น้องเอ้ยนะคะ อ้าว เด่นบนล่างเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้พอกันคลิปหน้า มีชุดเด่นบนหลักหน่วยบนงวดที่แล้วเดินเด้อค่ะพี่น้องเอาพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ